ครับเนี่ย
โอ
ลงไป้แสนกว่าผมลงไปแสนกว่าบาทเนี่ย เลี้ยงมา7 เดือนเนี่ยถอนทุนได้40,000กว่าแล้วครับผม
ครับ
เนี่ยขายหลุมไปได้40,000กว่าแล้ว
อืมถอนทุน
ครับ
ได้40,000
ใส่40,000กว่าแล้วครับ
7 เดือน
7 เดือนครับ
โอ้
เพราะว่าผมซื้อแม่ลูกมาเลยครับ
ครับ มันได้ไวปานนั้นบ่ครับ
ไหวครับถ้าหมูเฮาแม่ลูกหมอซื้อแม่ลูกท้องอาจจะแพงแน่นิดนึงแต่หมูเฮากะเลี้ยงได้3 เดือนลูกมันก็ได้เกือบ2,000แล้วครับผม
อืมก็แสดงว่า1 ปีคืนทุนบ่
คืนครับปีกว่าคืนทุนแน่นอน
คืนเนาะ อ๋อปีที่สอง สวัสดีครับผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้จะพาเขามาเยี่ยมชม ฟาร์มเลี้ยงแพะครับผม มาศึกษาหาข้อมูลแล้วก็วิธีการเลี้ยงครับผมไอ้ทรายสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนด้วย <laughs>
ครับ แนะนำตัวแน่นอน
กับผมนายเกมบุญพิรมครับอยู่
ครับ
หมู่บ้านหนองหมาตำบลตะกุดไรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับชนแดน
ครับผมเลี้ยงแพะมาโดนระบาอาย
ก็เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวหยุดมาก็รวมๆกันก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปี
ครับผม
โอ้
ตอนแรกผมเลี้ยงวัวมาก่อนครับเลี้ยงวัวก่อน
อืม โอ
ผมเลี้ยงวัวก่อนเนาะตอนแรกอ่ะ
้ ครับ
ทีนี้วัวมันเดินครับก็เลยขายทิ้งหมดเลย
อืม
ได้มาเกือบ300,000ตอนนั้นหนึ่ง
ครับมีจักตัวงัว
วัวก็วัวประมาณ20 กว่าโตครับแต่ก่อนงัวแม่ลูกมันกับ10,000
20 กว่าตัว
กว่าบาท
อืม
แต่14-15 ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
งัวแม่ลูกกับ10,000 กว่าบาทยางงามเลยกับงัวกับราคา20,000
อืม
กว่าบาท
ครับ
ประมาณนี้ที่นี่งัวมันเดินหลายผมที่ขาดเลี้ยงเลยขายหมดเลยทีเนี้ย
ก็เลยขายงัวมาซื้อมาเลี้ยงแพะ
ครับเลี้ยงแพะ
อ่าครับ
ผมไปเหมาแพะมาที่ดงขุยใต้ครับ
อืม
แถวเขาหลวกมานี่แหละ
อ่าครับ
ตอนนั้นผมเหมามาประมาณ90 โต้ครับแม่ลูก
90 ตัวโอ
แม่แพะมีอยู่ประมาณ50แม่
้ ครับ
และก็ลูกมันประมาณ40 โต้ผมเหมามา150,000
อืม
บาท
ครับ
แต่ก่อนแพะมันถูกเนาะ
อืม ถูกครับอืมณเวลาตอนนี้แพะมันราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ถูก อ๋อราคาเริ่มกระเตื้องดีแล้วครับ125ตอนนี้ครับ
อืม
มีพ่อค้าโทรมาเรื่อยครับ
ก็ บางคนเขาก็ยังสอบถามอยู่ว่าเออราคามันดีบอเป็นตาเลี้ยงบอนะครับ
อ๋อเป็นตาเลี้ยงครับผม แต่มันก็มีข้อเสียนะครับแพะ
อืม
เพราะว่าระวังน้ำพวกยาฆ่าหญ้าเป็นที่สุดครับ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนผมเคยอยู่คอกเนี่ยแต่ก่อนคอกแรกผมอยู่เนี่ย
อืม
ใต้ประมาณ <laughs> โดนหญ้าฆ่าหญ้าเขาเนาะ
อ๋อ
น้ำมันถ่วมมาหมดเลยนะปีนั้นนะในปลาซักเนี่ยปลาซักเต็มถ่วมหมด
ตายบ่ ตายบ่ครับ
ใต้ไป40 กว่าโตครับ
40 กว่าตัว
ครับหมดไป200,000 กว่าบาทตัวนะ
ก็หมายถึงว่ายาฆ่าหญ้าเขาฉีดมาจากทางอื่น
ครับผมครับ ส่วงเขาหิดอ่อยใหม่ๆนะเขาขาหญ้าในป่าอ้อยนะ
อืมอืมอืม ครับ
และหน้ามันถ่วมมากนี่ระวังครับ ยาฆ่าหญ้าพวกดูดซึมนี่อันตรายสุดเลยครับ
อืม อืมครับ
แพะมันจะผอมลงเรื่อยเลย
อืมอืม
แพะมันจะเริ่มผอมลงมันก็ตายโดยอัตโนมัติ
ครับ ครับ
พวกเนี้ย
แล้วตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นการเลี้ยงง่ายบ่หรือเลี้ยงยากบ่แพะ
อ๋อเลี้ยงง่ายครับถ้ามีพื้นที่ของตัวเองแบบนี้นะประมาณ5 ไร่ 10 ไร่แบบเนี้ย
อืม
จะเหมาะที่สุด
ครับ
เพราะว่าหมอไปทำงานอย่างอื่นได้ หมอตัดหญ้ามันแค่ชั่วโมง2
อืม
ชั่วโมงแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็หมอกะกลับมาแล้วเกี่ยวหญ้ามันก็อยู่นี่ครับนอกลวด2 ชั้นครับผม
นอกลวดไว้เนาะ
ครับนอกไฟไว้
นอกไฟไว้
ครับ
ครับ แพะตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่เป็นสายพันธุ์ไหนๆครับ
อ๋อลูกผสมครับมันมีพันธุ์ภูเขาพันธุ์บ่อพันธุ์แองโก้ผสมกัน
อ๋อผสมกันครับผม
หลายพันธุ์ครับผม ผมลงไปแสนกว่าบาทเนี่ย เลี้ยงมา7 เดือนเนี่ยถอนทุนได้40,000 กว่าเลยครับผม
ครับ
เนี่ยขายหลุมไปได้40,000 กว่าเลย
อืมถอนทุน
ครับ
ได้40,000
ใส่40,000 กว่าเลยครับ
7 เดือน
7 เดือนครับ
โอ้
เพราะว่าผมซื้อแม่ลูกมาเลยครับ
ครับ มันได้ไวปานนั้นบ่ครับ
ไหวครับถ้าหมูเฮาแม่ลูกหมอซื้อแม่ลูกท้องอาจจะแพงแน่นิดนึงแต่หมูเฮากะเลี้ยงได้3 เดือนลูกมันก็ได้เกือบ2,000แล้วครับผม
อืมก็แสดงว่า1 ปีคืนทุนบ่
คืนครับปีกว่าคืนทุนแน่นอน
คืนเนาะ อ๋อปีที่สองเก็บกำไร
แต่หมอต้องระวังพวกยาขายยาที่สุดเลยครับ
ระวังเนาะ
ระวังที่สุดเลยพวกนี้มันนิดน้อยก็บ่ได้
อืม อืม
ไอ้นี่ก็เป็นโรคมา2 เที่ยวเนี่ยฝีดาษก็เป็นนะครับท้องร่วงก็เป็น
ครับ อืม
แต่เอาอยู่บ่ตายจักโตครับผม
แก้ยังไงครับมีตัวยาบ่บอกท่านผู้ชมนะ
อ๋อ อยู่ที่ว่าถ้ามันเป็นฝีดาษในปากนะครับ
ครับ
ถ้ามันเป็นเยอะหมอกะแสงมึกท่าอะไรกะ ข้อตกสะเก็ดบางมันอยู่ที่ว่ามันเป็นหมากเป็นนอยเนาะ
เอ่อ
ถ้าเป็นหลายหมอก็เอาฝอยขัดหมอมากวาดเอาเลยครับเศษออกเลย
โอ้ กวาดตุ้มเลยเหรอ
กวาดตุ่มออกเลยครับถ้าเป็นเยอะนะ
อ๋อ ครับครับ
ถ้าเป็นน้อยเดี๋ยวมันรุดเขาของเขารุดออกเองครับ
อืม
เขาจะรุดออกเองด้วยอัตโนมัติเลย
แสงเมือกเด็กน้อยนี่นะ
แสงมือครับ
อ่า
ถ้ามันเป็นเยอะหมอท่าไปมันกัดสิตกสะเก็ดนั่นเปล่า
ครับ
ตกสะเก็ดหลอบปากกันนะ
อืม
ถ้ามันเป็นเยอะมันย่อมรุดหมอก็เอาฝอยขัดหมอขัดออกเลยครับ
ครับ
ขัดออกแล้วก็พ่นเข้าไปใหม่ครับผม
อืม
เดี๋ยวหาย2 เที่ยวหายเลยครับ
ของอายนี่ฉีดยาพยาธิยังไงครับกี่เดือนที่
อ๋อ2-3 เดือนบางทีก็2 เดือนครับหน้าฝน2 เดือนที่ครับนี่ก็เพิ่งฉีดได้พอถึงอาทิตย์ <laughs> ครับผม
หน้าฝน หน้าฝน2 เดือนที่
ถ้าจะให้ดีอ่ะเดือนละที่ดีที่สุดครับ
อ๋อ ดีที่สุดเนาะ
ครับมันก็อยู่ที่พื้นที่ครับ
ครับเป็นแบบกรอกแบบฉีดครับ
ฉีดครับ
ฉีดเนาะ
ทั้งฉีดทั้งกรอกครับพ่อค้าก็โทรมาเกือบทุกอาทิตย์ครับ
หรือ อ่าก็ มีคนถามมาหลายนะครับว่าเลี้ยงหรือมีหม่องขายบ่ออย่างประมาณ
อ๋อเยอะแยะครับผม
ครับแล้วเราจะไปขายไหนครับ
เขามารับสื่อถึงบ้านครับ
รับซื้อถึงบ้าน
ครับแต่แม่งกะถ้าคนเลี้ยงห่างกันหลายๆบางทีกะโมจับกลุ่มกันบ่ได้นะ
อืม
เพราะว่าแพะมันอาจสิเต็มรถเขาถึงจะมาเอาครับผม
ครับอ๋อ
แต่เพราะว่าแถวนี่แถวตำบลตะกุดไร่เขาเลี้ยงหลาย
ครับ
บางทีหมอโทรไปหาพ่อค้าปั๊บเขาก็จะนัดร่วมกันมาเดี๋ยวเต็มรถกันสีมาเอาครับผม
อ๋อ
เพราะว่าอาจจะแถวอีสานอาจจะต้องจับกลุ่มประมาณเลี้ยง4 คอก5 คอกแบบนี้เขาถึงจะมาเอานะครับเพราะว่าต้องร่วมกลุ่มครับ
อืมอืม ครับ โอ้
ฝากถึงชาวอีสานเนี่ยเพราะว่าบางทีมันใกล้มันหน่อยเขาไปเอาได้ครับ
อืม
มันหลายเพราะว่ามันต้องจับกลุ่มเลี้ยงกันหลายๆคอกครับแถวนี้ก็มี10 กว่าคอก20 คอกครับแถวเนี้ย
ครับ เขานิยมเลี้ยงกันเนาะ
เพราะ ครับผมเขานิยมเลี้ยงกัน
เออ มันดีกว่าเลี้ยงอย่างอื่นบ่
ผมว่ามันดีคนละอย่างครับ
ดีคนละอย่าง
ครับ
ครับ
ถ้าคนมักสบายต้องเลี้ยงควายครับผม
มักสบายเลี้ยงควาย
เลี้ยงควายที่สุด <laughs> ถ้ามักเดินต้องเลี้ยงงัว
เออ ครับมา
ถ้ามักอยู่บ้านต้องเลี้ยงแพะ
โอ้คนละอย่าง
<laughs> ครับตัดกฐินให้อะไรกันแล้วครับผม
ครับ อืม อ่า
ตัดกฐินให้แล้วมันก็อิ่มครับวันมื้อนี้เข้าไปทำบุญกฐินยังบ่ทั้งได้ตัดกฐินตัดหญ้าเลยครับเนี่ย
ครับก็ปล่อยออกมาจักเทื่อมื้อหนึ่ง
ของผมกินทั้งวันเลยครับ
กินทั้งวัน
ครับผม
แล้วอย่างงี้แพะมันบ่ท้องอืดบ่
บ่มีครับเพราะว่ามันจะกินหญ้าแห้งครับเพราะว่าผมปล่อยประมาณ4
อืม
โมงนี่ผมเพิ่งปล่อยได้ชั่วโมงเดียวครับผม
ชั่วโมงเดียว
ครับผม เมื่อมาทั้งอิ่มแล้วเพิ่งปล่อยได้ชั่วโมงเดียว <laughs> ครับปล่อยทั้งวันครับแต่ตอนเย็นผมจะตัดหญ้ามาเสริม
ครับปล่อยทั้งวันเลยเนาะ อืม ก็คือวิธีการเลี้ยงของคนจะแตกต่างกันไปเนาะ
แตกต่างครับผม
บางคนจะเลี้ยงสองช่วงเนาะ
สองช่วงแต่ก่อนผมก็เลี้ยงสองช่วงครับ
อ๋อ ครับ พ่อพันธุ์เป็นสายพันธุ์ทางไหนครับ
อ๋อ บอ70แองโก้30ครับผมนู่น
อืมอายุจักปี
3 ปีครับ
มีอยู่จักตัวพ่อพันธุ์
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
เพิ่งขายไปตัวหนึ่งมันกระแทกกันครับผมแต่ก่อนผมเลี้ยง80แม่ผมยังมีพอแพะตัวเดียวครับผม
โอ้ครับ
แต่ก่อนผมเลี้ยงเกือบ300ตัวของ
อืม
300กว่าตัวครับที่ครับผม
แพะนะ เออ
แถวนี้ผมเลี้ยงก่อนเขามีอยู่2 บ้านแหละบ้านตะธรรม
ครับ
บ้านลุงธรรมเลี้ยงก่อนเขา
อื ม อาหารถือว่าอุดมสมบูรณ์บ่ครับ
ครับผมโห พวกนี้ชอบกินถั่วครับผม
ถั่ว
ครับผมจะอ้วนตุ๊บเลย
อืม มันมีสารอาหารหลายบ่หรือจั่งใด
ครับผมถั่วมันชอบกินครับ เขียวถั่วเหลืองอะไรครับแต่ว่าเขาเคี้ยวตามไรอะนะมันตกนะครับ
อ๋อตัวเขียว อา ครับ
พวกนี้มันมากครับแต่ข้าวโพดพยายามอย่าไปกินหลายครับ
ๆอืม
อืดใต้
อืดเนาะ
เออครับข้าวโพดอ่ะข้าวโพด แผนไล่พานปลาข้าวโพดอะประมาณชั่วโมงนึงเต็มที่ก็ไล่ออกกันเลยครับ
ครับ ถ้าเกิดท้องอืดเนี่ยเราเห็นแล้วว่าตัวนี้มันท้องอืดเรามีวิธีแก้ไขแบบกะทันหันบ่ครับ
เดี๋ยว อ๋อกรอกยาพวกน้ำธาตุนี่ก็หายแล้วครับ
ธาตุน้ำขาว
ครับผม น้ำแดงอะไรครับน้ำแดงน้ำขาวได้หมดครับ
อ๋อ ครับๆอืม เขาก็จะกินโอ๊ยลูกน้อยก็หลายเนาะ
<laughs>
แล้วอย่างงี้เราต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทุกปีบ่หมายถึงว่าบ่ให้พ่อเขาทับลูกนะ
อืม ตัว
เปลี่ยนจั่งใดครับ
อ๋อประมาณปีหนึ่งเปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนตัวบ่
ครับปีหนึ่งต้องผัดออกไปเปลี่ยนตัวใหม่ครับ
อ้าวแล้วอย่างงี้เราบ่สิ้นเปลืองแบบ เงินโดยใช่เหตุบ่แบบเราซื้อแต่พ่อพันธุ์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ บางที่หมอกะตัวนี้ซื้อมา10,000แต่หมอขายไป7,000ประมาณนี้หมอขาดทุน3,000ช่างมันครับเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเขาจ่ายลูกดีแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อครับๆ
บางทีถ้ามีคนขอไก่กั้นเปลี่ยนกันก็ได้ครับ
อืมสลับกันเนาะ
ครับ
อ๋อนี่พ่อพันธุ์ อืม
ตัวนี้พี่สันเข้ากับสีมาเปลี่ยนอยู่แต่ผมไม่ให้เปลี่ยนครับเพราะมันจ่ายลูกสวยอยู่
จ่ายลูกสวยเนาะ
ครับเพิ่งได้เห็นลูก ตัวนี้พี่สันก็จะเอาบ่อลอยมาเปลี่ยนแต่ผมสอบบ่อเอ็งโก้ครับโครงสร้างมันใหญ่กว่า
อืมๆๆมาครับ
มักไผ่มักมั่นเนาะ <laughs> แต่
ครับ
ก็ขอโทษคนขายครับผมบ่อร่อยอะ
เออ
<laughs> มาไผมักมันของมูนี่
เออ โอ้แปลงหญ้าอยู่นี่ประมาณจักไร่ครับ
ประมาณ3 ไร่ครับผม
ได้ปลูกหญ้าบ่หรือหญ้าธรรมชาติ
ตอนนี้ลูซี่ครับหญ้าธรรมศาสตร์ครับลูซี่ปลูกมา3 ปีครับผม
ดูสี่เนาะ
ครับ3 ปีแล้ว
บ่ลงแพงโกลาครับมันจะมีโปรตีนหลายกว่า
อ๋อบ่ไม่ยังดอกเดี๋ยวผมกับปล่อยไล่ทุ่งครับผม
อันนี้คือ กงไฮกระถินบ่ครับ
อ๋อหญ้าครับ
หญ้า
ตัดหญ้าไม่กินครับ
เออ ของอ้าย ในแต่ละมื้อนี่ใช้เวลาโดนบ่ในการเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะครับ
ครับ
ชั่วโมงเดียวครับผม
ชั่วโมงเดียว
ครับ
ช่วงเช้า
ช่วงเช้าแล้วก็ปล่อยเลี้ยงในบ้านเลยครับแล้วแต่เขาจะกินนะครับ
อืม
พอมดตัดหญ้าให้เต็มนี่มันก็สามารถอิ่มครับ
ครับ
40-50 โตอิ่มนะครับเนี่ย
โอ้
7-8 เข่ง
7-8 เข่ง
<laughs> ครับอิ่มครับ
<laughs> เออครับครับโอ้ตัวนี้ทองเนาะ
<laughs> ไก่นะครับ3-4 แม่แหละ
138
มันในคอกดีกว่าครับผม
ไปดูคอกกัน งบประมาณในการทำคอก นะครับเนาะ
ครับผม
ใส่หลายบ่อ้าย
อ๋อเสียเลยครับปู้ครับเฮ็ดเอง3 มื้อครับ
เสียแต่ค่าตะปู
<laughs> ครับผม
เฮ็ดเอง3 มื้อ
ครับผม
อันนี้จะเป็นลูกแพะอายุจักมื้อครับ
2 วันครับ
2 วันเนาะ งบในการทำคอกแพะเท่าไหร่ก็ครับอ้าย
200ครับผม
200
ครับ
โอ้ยตัวท่านผู้ชมบ่เนาะ
มันอีหลีครับพอเสียแต่ค่าตะปูครับผมเอาของแพะเก่ามาเฮ็ดครับผมแต่ก็ทำคนเดียวนำบริจาคครับ
เสียแต่ค่าตะปู อ๋อ เอาคอกแพะเก่ามาเทศ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าสังกะสีกับ10 ปีเนาะเพราะว่ามันใหญ่ของมา3-4ของ
ครับ เฮ็ดคนเดียวพร้อม
<laughs> ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นใบไผ่
ครับ
นะครับเนาะ ครับผมงบ บ่เกิน500เนาะครับเนาะ
ครับผม
200มีสองฝั่งเนาะ
ครับ
ก็คือ สามารถเลี้ยงได้
ครับ
นะครับก็แล้วกัน แล้วพาลี่ต้องออก จักบาท
อ๋อพาลีเก่าครับ
พาลี่เก่า
ครับพาลีขอกเก่าเพราะว่าบ่ได้เลี้ยงมา2
ครับ
ปีอะนะผมก็ลื้อมาเฮ็ดนี่ต่อ
ครับครับโอ้เฉพาะมันถูกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ให้เขามา
<laughs> มาเดินเล่นครับ
เดินเล่นเนาะ
ลูกแพะเดินเล่นไป
แพะปกติแล้วเขาจะบ่ค่อยนอนพื้นบ่ครับ
บ่นอนครับ
เนาะ
ครับผมบ่คือแกะครับแกะนอนพื้นได้
แล้วมันมีปัญหาในการแบบตัวใหญ่เหยียบตัวหน่อยบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
ครับไอ้พวกนี้บ่รังแกตัวหน่อยครับแพะอะ
อ๋อ ครับครับ โอ้ยเป็นแต่เอาไปเลี้ยงต่อยเนาะ
โอ้ยออกได้2 มื้อเอง
เนี่ย
เออมันให้ใจลูกใหญ่ตัวเนี่ย
ครับ
เออผมถึงบ่ตักเบีย
ไอ้อุ้มโซ่เด้อ
<laughs> อะไรวะ โอ้
<laughs>
ยหนักดึบเลยอ่ะ <laughs> สองออกได้2
ยังกินนมอยู่เนาะ
มื้อครับผม
ครับ
เอามา
โอ้ ตัวผู้เนาะ
ครับ
ครับ สนใจคอกแพะเนาะครับใส่งบมาหลายเนาะ
ครับ แต่กะหมู่เฮาเอาเงินทุนมาในการลงแพะดีกว่าครับ คอกแพะ
อ๋อ
คอกแพะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับให้มันได้แพะหลายมันไปขายแพะเฮ็ดคอกครับผม
โอ้อันนี้สำคัญเนาะครับเนาะ
ครับสำคัญครับบางคนเฮ็ดคอกเหมือนเป็นแสนแพะลงแพะหรือแกะก็ตามลงแค่ถึง10แมนบ่คุ้มครับผม
โอ้ยแบบนี้ขึ้นทุนนานเลยเนาะ
ครับแต่กะอย่าว่ากันเด้อบอกลงทุนหลายเด้เฮ็ดคอกเดี๋ยวจะว่าผมอีก
ครับอ๋อ
แต่ผมแนะนำสำหรับคนทุนหน่อยครับผม
โอเคเอาแม่แพะมา แล้วถ้าเกิดฝนตกนี่
ฮะ
ก็จะเข้าคอกเองปะ
เข้าคอกเองครับผมเพราะเปิดคอกไว้ตลอด
ถ้าเกิดฝนตกกันนะ
ครับแพะเซเว่นครับผม
โอ้ แพะเซเว่น
ครับแพะเซเว่น
เป็นยังไงแพะเซเว่น
เอากิน24 ชั่วโมงแล้วแต่สิเข่าจะออกครับ
โอ้ครับ
ตามใจเขา
อิสระเลยเนาะ
เอาอิสระครับผม
ก็ฝากเบอร์โทรไว้นะครับเพื่อมีคนเขามาติดต่อสอบถามแม่พันธุ์นะครับ หรือว่าอยากจะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเนาะ
ครับผม
ในการเลี้ยงแพะครับ ครับ ครับ
089-642-2755
พี่
พี่เกมครับ
เกม
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่เกมนะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับความรู้ในการเลี้ยงแพะนะครับแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ